สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ตั้มรถบ้านหรือช่องรถดี Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผม ตั้มรถบ้านนะครับ นำเสนอของเด็ด rare item อีกแล้วนะครับผม เอ่อณปัจจุบันเนี่ย สีขาวในรุ่นปีประมาณเนี้ยงบประมาณเนี้ยเอ่อ จากที่ ดูตรวจสอบดูไล่ดูค่อนข้างน้อยลงนะฮะสีขาว สีสวยเลยล่ะ เป็น Grand Starex Hyundai Grand Starex VIP นะครับ Hyundai Grand Starex VIP ปี สองศูนย์หนึ่งสอง ปี สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ รถสวย อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมาก มาดูกันเลยครับ ประวัติดีมาก เนียบๆเลยนะฮะ รถเนี่ยสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมแน่นอนนะครับ อ่า ประวัติเจ้าของรถเดิมดีมากนะครับ ภายในเบาะหนังแท้นะครับ เบาะหนังแท้ทั้งคันนะฮะ เดิมๆ ไม่ผ่านการสปาใดๆทั้งสิ้น ทำความสะอาดโดยการใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเฉยๆนะฮะ ค่อนข้างเนียบ เนียบจัดๆ เนียบสุดๆ อ่ะ มาเดี๋ยวตั้มพาดูนะครับ เนี่ยฮะ เบาะหนัง หนังแท้นะครับ ตัวเนี้ยนะฮะ ถ้าเป็น Grand Starex VIP ก็จะเรียกว่าเบาะทรงหุ่นยนต์นะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับ เป็นหนังเจาะรูนะฮะ ดูเนี่ย ดูเนื้อพวงมาลัยเด็ดไม่มีรอยถลอกตามตะเข็บเลยนะฮะ เนียบเนียบกริบกริบ เนี่ยฮะ เนียบมาก เนียบมากนะครับ ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยนะฮะ ไมล์น้อย ไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลแท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลแท้ เข้าศูนย์ตลอด เช็คศูนย์ทุกระยะ เป๊ะ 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 นะฮะ มา ภายในนะครับผมเป็นเบาะ วี ไอ พี เจ็ดที่นั่งนะครับ วี ไอ พี เจ็ดที่นั่งนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะมาปรับเบาะให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวปิดขออนุญาตปิดวิทยุก่อน โอเค อ่า มา เดี๋ยวตั้มตั้มพาดูนะครับ เบาะเป็น วี ไอ พี นะครับ ปรับสี่ทิศทางนะฮะ วี ไอ พี ปรับสี่ทิศทาง อันนี้คือ เอนหลังนะครับ เนี่ยฮะ มีด้านซ้ายด้านขวาปรับเหมือนกันนะครับผม ปุ่มที่อยู่นี้ นะฮะ โอเค อืม โอ้โห ปรับนวลละมุนฮะ ละมุน นี่ อันนี้ยกน่องนะครับผม ขึ้นลงนับเป็นสองทิศทางนะครับ เอนหลังซ้ายขวา เอนหลังขึ้นเดินนะ เอ่อ ขึ้นลงเป็นสองทิศทางเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จอนะครับผม จอ สิบเก้า นิ้ว อัปเกรดแล้วนะครับ อัปเกรดเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ เพราะเดิมทีโรงงานมาเลย มันจะเป็นจอ แอล ซี ดี นะฮะ แอล ซี ดี เรื่องก็ได้เรื่องความละเอียดของภาพนะฮะ ได้เรื่องความละเอียดของภาพ แต่ตัวนี้พอเป็น แอล อี ดี เนี่ยความละเอียดมันจะมากขึ้นนะฮะ เนี่ย จอเล่นระบบเล่น ซี ดี ก็จะเป็นของ Alpine นะฮะ เนี่ยส่วนช่องนี้ก็จะเป็น power outlet นะครับ power outlet power outlet ก็จะเป็นใช้เสียบที่จุดบุหรี่เสียบอะไรประมาณนี้ อันนี้เสียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม นะฮะเป็นเลื่อนไฟฟ้านะครับผม แต่รถพร้อมพร้อมสวยเลยครับ เนี่ยฮะ มาได้มาดูด้านหลังกันเดี๋ยวตามพาดูนะครับปึ๊บอ่า ด้านหลังก็เป็นเบาะเอ่อ วี ไอ พี แบบมีเท้าแขนนะครับ มีเท้าแขนให้ ถ้าเป็นเจ็ดที่นั่งไอ้สิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยจะไม่มีเท้าแขนให้นะครับ เบาะอันนี้จะปรับเอนหน้าเอนหลังได้นะครับ เอนหลังได้เป็นหกสิบสี่สิบนะฮะ เดี๋ยวไปพายเปิดดูด้านหลังนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเราไปดูด้านหลังด้านท้ายกัน ตัวนี้เป็นประตูแมนนวลนะครับ ประตูเป็นแมนนวลนะฮะ เป็น ใช้ใช้มือเลื่อนปกตินะครับ ด้านหลังนะครับ บ่งบอกความเป็น Grand Starex VIP แท้ๆแต่กำเนิดนะครับเจ็ดที่นั่งแต่กำเนิด เนี่ยฮะ เขียน Grand Starex VIP นะครับ คันนี้เป็นตัวป้ายตัวหนังสือสีดำนะครับ คันนี้ขายพร้อมป้ายทะเบียนสวยๆไปเลยนะฮะ ให้เลย ให้เลยเป็นโปรโมชั่นกันไป ทะเบียนสวยนะครับ มีกล้องถอยครบปุ๊บนะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับ อ่า มาดูภายในกัน เบาะตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเอ่อ วี ไอ พี จริงๆเลยเหมือนเบาะเก๋ง จะเป็นการปรับแบบ หกสิบสี่สิบ นะฮะ ปรับเอนหลังได้นะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับ ของ Hyundai ตระกูลที่เป็นหน้าตา เอช วัน เนี่ย ที่สามารถปรับเบาะแถวสุดท้ายเอนได้เนี่ยฮะ เอนได้ ก็เอนได้ลงมาว่าสักยี่สิบ ยี่สิบองศา แต่เอนระดับนี้ก็นอนสบายฮะ นอนสบายแล้วครับ มากกว่านี้จะติดประตูหลัง เลื่อนหน้าถอยหลังได้เหมือนเดิมนะครับ รถเดิมไม่มีช้ำนะฮะ เนี่ยฮะ หัวน็อต เดิมๆไม่มีขยับ คันนี้มีชนแม้แต่นิดเดียวเอามาคืน สวยจัดๆ ผ้าม่านเดิมนะครับ ผ้าม่านเดิมมีโลโก้ฮุนไดเนี่ยฮะ อยู่ในผ้าม่านมาเลย นะครับ ผ้าม่านตัวนี้จะมีติดมาให้เฉพาะเอ่อเป็น เอ่อ Grand Starex VIP ซึ่งตัวนี้ออกห้างราคาอยู่ที่ ในยุคปีนั้นอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะฮะ ถ้าเป็นโฉมปัจจุบันจะอยู่สองล้านหนึ่งนะฮะ เป็น Grand Starex นะครับ อ่า มีม่านมาให้รอบคันนะครับ แม็กคู่ตัวเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ แม็กคู่ตัวเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้ว ยางคันนี้ ปียี่สิบสอง แต่ยี่สิบสองแบบเรียกว่าไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ดอกแบบเต็มเต็มล้นล้นนิ่มนิ่ม เต็มเต็มล้นล้นนิ่มนิ่มจริงๆฮะ ยางของกู๊ดเยียร์ใหม่มาก ยางใหม่มาก อ่ามาดูในส่วนของด้านซ้ายกันก็เป็นเนี่ยฮะประตูเลื่อนปกติ ลำโพงคู่ตัวจากโรงงานมาเลย เจ บี แอล เจ บี แอล คู่นะฮะ ด้านหลังก็เป็น เจ บี แอล เหมือนกัน พวกนี้เขาเซ็ตมาให้เป็น เจ บี แอล ทั้งคันนะครับผม ก็เรียกว่าสำหรับความคุ้มความคุ้มนะฮะเรียกว่าคุ้มมากเนี่ยฮะในส่วนของผ้าหลังคาหูภายนงภายใน เนียบเนียบ เนียบมากไม่มีรอย มีลูกชายคนเดียวนะคันนี้ให้ลูกชายนั่งคนเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้ครับผม เป็นผู้คุณผู้หญิงนะฮะเป็นคุณแม่บ้านใช้มากมาดูในส่วนของเอ่อ คอพิผู้โดยสารกันนะครับอ่าโอเค อันนี้เก๊ะมีสองชั้นนะครับระบบ แอร์แบ็ก สองใบนะครับมีที่ด้านเอ่อซ้ายกับพวงมาลัยคนขับนะฮะ คู่มือ book service มีให้ครบนะฮะ เนี่ยฮะเข้าศูนย์ตลอดเป๊ะ ทุกระยะเนี่ยฮะ อืม เป๊ะหมดนะครับ โอเค นะฮะเข้าศูนย์ โอ้เข้าศูนย์ ที่แสนสามพันตอนนี้แสนหนึ่งหมื่น เออเข้าศูนย์ที่แสน เพิ่งเข้าศูนย์มาเลยครับคันนี้เนี่ยฮะ เข้าศูนย์แสนหนึ่งหมื่นวิ่งได้สามพันโล ใครที่รับรถคันนี้ไปก็ไปวิ่ง เจ็ดพัน โลแล้วค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์เช็คมาให้หมดแล้วนะครับคันนี้ นะฮะเล่มทะเบียนนะครับ อ่ามีให้ครบนะครับเป็นสองลำดับนะครับแต่ลำดับแรกกับลำดับที่สองเนี่ยเอาตรงๆเลยพี่น้องกันนะครับ พี่น้องกันได้สอบถามจากเจ้าของรถมาแล้วเนี่ยนะฮะ อืม เนี่ยครับ นามสกุลเดียวกันนะครับผม เนี่ยฮะ นามสกุลเจ้าของรถนามสกุลเดียวกันแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ อ๋อคนละนามสกุลแต่คือพี่น้องกันแหละครับเป็น คนในครอบครัวเดิมนะครับ อ่าเล่มมีพร้อมนะครับทะเบียนสวยๆตองเจ็ดนะฮะ กุญแจนะครับมีสองชุดนะครับ เนี่ยฮะสองดอกอีกดอกหนึ่งยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยฮะสวมปลอกอยู่เลย ใหม่กริบกริบขออนุญาตสวมไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะให้มันใหม่อยู่อย่างเงี้ยแหละเนี่ยมีสองดอกนะครับ โอเคไป เราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่อง พวกนี้ประตูถ้ามันลื่นๆก็จะปิดไม่ยากครับผม อ่ามาเดี๋ยวตั้มพาดูห้องเครื่องนะครับผม อ่ามาดูในส่วนของ อ่า คอกพิทคนขับกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวตั้มติดเครื่องให้นะครับผมขออนุญาตติดเครื่องให้ดูเลยนะครับ เครื่องนิ่ม เอ หนึ่ง ธรรมดาโดยปกติถ้ารถไม่สมบูรณ์หรือรถที่ผ่านการใช้งานมาเยอะเสียงเครื่องออกมาเป็นอันดับแรกเลยเสียงเครื่องจะออกมาเป็นอันดับแรกจะดังกราวเลยอันนี้พวกนี้นิ่มนิ่ม อ่ะมา มาดูนะครับผมอันนี้เป็นจอเดิมนะครับจอเดิมโรงงานภาษาเกาหลีมีเลยภาษาไทยนะครับผม อ่าผมอะไร multifunction นะครับเบาเสียงได้นะครับผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เอานะฮะ อ่าในส่วนของนี้ก็มี power outlet นะครับผม power outlet มีให้ครบนะฮะ อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผม แอร์เป็นระบบแมนนวลนะครับ เนี่ยฮะแอร์หลังนะครับผมเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ อ่าถ้าเลื่อนสีแดงมาที่ศูนย์เนี่ยนะครับ ก็คือปิดนะครับผมถ้าเลื่อนมาที่ R นะครับผมด้านหลังจะควบคุมกันเองจากด้านบนนะครับผมคือใช้ปุ่มนี้นะครับผมแต่แนะนำนะครับให้ผู้โดยสารเป็นคนปรับเองไอ้ผู้คนขับเป็นผู้ปรับเองดีกว่าเพราะบางทีผู้โดยสารเนี่ยอาจจะเป็นเด็ก คนแก่หรืออะไรประมาณนี้ในการปรับเขาค่อนข้างที่จะยากเดี๋ยวจะหนาวเกินไปเพราะนี่แอร์เย็นนะครับอ่ามาดูเลขไมล์แท้ๆกันนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะครับผมคันนี้เข้าแสเข้าศูนย์มาแล้วเพิ่งเข้าศูนย์มาเลยนะครับเข้าศูนย์ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนิดๆนะครับผม เนี่ยฮะ ก็เท่ากับไปใช้ได้เลย แปดพัน โลยาวๆ มาตรฐานศูนย์แน่นอนเนี่ยฮะมีใบ วายขาดเลยอ่ามีใบของศูนย์ฮุนไดมาให้นะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตคล้องก่อน โอเค เนี่ยฮะพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับจะมีในส่วนของเอ่อแกรนสตาร์เหล็กเท่านั้นเนี่ยฮะรอยถลอกรอยอะไรไม่มีเลยอ่าโอเค ปึ๊บ มาเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนดีกว่า ช่วงนี้สถานการณ์รถไฟฟ้าเอ่อมาขายค่อนข้างดีนะฮะแต่รถด้วยความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคอนนี้ค่อนข้างที่ยัง ยังไม่ตอบโจทย์อีกหลายๆท่านนะฮะแต่ในส่วนของ รถที่น่าใช้ณวันนี้ด้วยอัตรา ราคาเรื่องน้ำมัน หรือ อัตราการบริโภคเนี่ย เอ่อถ้าเป็นลักษณะรถใหญ่โอเคละรถใหญ่มันกินในตัวมันอยู่แล้วแต่ แต่ด้วยน้ำหนักรถตัวเนี้ยสองตันสอง สองพันสองร้อยกิโลนะฮะอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณเอ่อ สิบกิโลลิตรโดยประมาณนะครับอันนี้จากประสบการณ์ในการขับขี่ด้วยตัวเองนะฮะเอ่อเฉลี่ยแล้วเนี่ยสิบกิโลลิตรต่อเนี่ยหารออกมาหารจำนวน ห้าถึงเจ็ด คนเนี่ยถ้านั่งกันเต็มคันเดินทางเที่ยวกันตกแล้วไม่กี่บาทนะครับสำหรับน้ำหนักรถขนาดนี้นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องรถ เครื่องยนต์นะครับ เอ หนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนิวตันเมตรนะครับผมนะฮะ เรื่องแรงบิดโอเคละ ด้วยพละกำลังเนี่ย สองพันห้าร้อย ซีซี Common Rail ของเขาเนี่ย มีกำลังพละกำลังค่อนข้างมหาศาลอยู่แล้วมหาศาลอยู่เรื่องแรงบิดสำหรับสามร้อยกว่าสี่เกือบเกือบสี่ร้อยนิวตันเมตรเนี่ย แรงบิดเขา เอาง่ายๆว่าจากประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง เนี่ยนั่งสิบคนขึ้น ขึ้นขึ้นความสูงเนี่ยระดับดอยอินทนนท์ละกันนึกภาพง่ายๆก็ขึ้นกันได้สบายๆนะฮะขึ้นได้สบายๆคือแรงบิดเขาสูงนะครับรถเนี่ยนะฮะอ่ะพอมาเข้าถึงตัวรถคันนี้ต่อนะครับผม body เดิมนะครับน็อตเนี่ยนะฮะหัวน็อตแก้มหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ ซอกสวยพับในสวยนะครับผมเนี่ยฮะเทอร์โบสวยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะฮะตัวนี้ ด้านซ้ายนะฮะน็อตไม่มีขยับหัวน็อตเนี่ยฮะหัวน็อตแก้มหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับผม อ่า โดยรถเอ่อทำความสะอาดก็ พูดตรงๆครับตั้มรถบ้านซื้อมาเองทำความสะอาดเองกับมือทำความสะอาดเองกับมือ service เอง ตรงไหนจุดไหนทำได้เราก็จะทำเอง พูดง่ายๆว่าเราต้องการให้มันผ่านตาคนขายไม่ใช่สักแต่ว่าจะขาย ใช้เอง ขับเองทำเอง เอ่อแต่งเองนะครับ อย่างที่บอกใจเขาใจเรานะฮะคนที่ซื้อไปซื้อไปทุกคนเนี่ยเราอยากให้ซื้อไปใช้ ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับผมใจเขาใจเราจริงๆนะฮะอ่ะทีนี้เข้าเรื่องราคาของรถคันนี้เลยนะครับผม คันนี้ Hyundai นะครับผม Grand Starex VIP นะครับปีสองสิบจดทะเบียนปีสองพันสิบสองนะครับผมขอนำเสนอราคาเลยนะครับผมอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับฟังไม่ผิดราคาน่ารัก หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอ่อด้วยสภาพด้วยเลขไมล์ด้วยการ service ด้วยโอ้โหต่างๆนานาของรถคันนี้คุ้ม คุ้มใครได้ไปคุ้มมากนะครับผม นะฮะสนใจคันนี้นะครับโทรหาตั้มรถบ้านได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ใจเขาใจเราซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมตั้มรถบ้านยินดีหารถมาให้สวยๆทุกคันนะฮะหาจากใจจริงๆครับผมนะฮะรบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรถดี Channel ด้วยนะครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเข้ามาหา รถเข้ามาดู วิธีการใช้งานเข้ามาดูในส่วนของ เอ่อ เรื่องเอ่อ ราคาสเปครุ่นได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ